สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ ไปต่อที่ราศีมิถุน ธาตุลมนะคะ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วางแผนกันค่ะ พอสังเขปนะคะ ดาวเสาร์ ดาวตัวแทนของความอดทน ความยืดเยื้อยาวนาน ความวิตกกังวล โทษทุกข์ทายดาวเสาร์ อดทนได้รอคอยได้ ดาวเสาร์มรณะ มรดกตกทอดจบสิ้นไปห่างไกล ความเจ็บป่วย การเดินทางไกล การสูญสิ้นไป การเปลี่ยนแปลงค่ะ การเดินทางไกล ดาวเสาร์มรณะย้ายไปอยู่ในเรือนสุภะ ต่างแดน ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล การได้รับการอุปถัมภ์จากเจ้านาย ความสุขสงบความสำเร็จความรุ่งเรืองก้าวหน้า ความหมายเยอะค่ะ ทั้งมรณะและสุภะนะคะ เลือกลงมือทำในมุมที่ดีนะคะ ดาวเสาร์มาตรฐานเข้มแข็งมาก มาอยู่ในเรือนราหูคู่มิตร ดาวเสาร์วันที่หนึ่งมีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไป สอง ปีครึ่งเลยนะคะ วันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ สัจจะการงานการสังคม เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ การเดินทางติดต่อค้าขาย การเรียน หลักสูตร ออนไลน์ ต่างชาติ ต่างชาติต่างแดน นะคะ ความหมายเยอะอีกค่ะ สัตว์เลี้ยงแสนรัก เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ เพื่อนสนิท ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ หน้าที่พบกับดาวเสาร์คู่ธาตุนะคะ ทำให้มีความกระฉับกระเฉงนะคะ เสาร์ในเรือนราหูคู่มิตรนะ ราหู สุภะ ความสำเร็จเป้าหมาย การเดินทางไกล ความสุข ความสงบ การแต่งงาน ความหมายเยอะค่ะ บ้านหลักแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะ ดาวราหูสุภะย้ายไปอยู่ในเรือนลาภะนะลาภ ลาภผลอ่ะเป้าหมายความสำเร็จ ราหูก็มี มาตรฐาน กำลังแรงดีค่ะ ราหูสุภะเป้าหมายความสำเร็จไปอยู่ในเรือนลาภ ใน เรือนของดาวอังคารเลือดลมกล้าขยันลาภผลนี้ก็มาทับลัคนา สิบสอง มีนาคม และเป็นดาวอังคารกล้าขยันถ่ายดาวอังคารอริ อุปสรรคปัญหา เจ้าหนี้ลูกหนี้การต่อสู้การแข่งขันความเหน็ดเหนื่อยยาก การเข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหา ความหนักเหน็ดเหนื่อยความเจ็บป่วยนะคะดาวอังคารเลือดลมขยันนะอริ ดาวอังคารทับลัคนา นะตนเองค่ะ จะหาลาภผล ก็ต้องหนักเหน็ดเหนื่อย บ้างนะคะ นะกับการมุ่งไปสู่ เป้าหมาย อังคารใน เรือนพุธนะอังคารทับลัคนาตัวตนของตนเองดาวพุธคิดพูดคุยการค้า เจรจาเดินทางขีดเขียนการสื่อสาร ดาวพุธตนเองแล้วก็เป็นดาวพุธพันธุพันธสัญญาผูกพันความมั่นคง หลักแหล่งที่อยู่อาศัยพันธสัญญาครอบครัวความมั่นคง โรงเรือนโรงงานอสังหานะคะความผูกพันมั่นคงตัวเองดาวพุธ พันธุ ตัวตนของตนเองนะมี ดาวอังคารเลือดลมขยันนะความหนักเหน็ดเหนื่อย ขยันค่ะมุ่งหาความสำเร็จ ดาวพุธวันที่สิบเอ็ดมีนาคม พุธอ่อนกำลังนะคะ แต่ก็ยังได้ ดาวพฤหัส คู่สติปัญญาประสบการณ์คอยช่วยเหลือค่ะดาวพฤหัสก็คือปัตตนิ หุ้นส่วนคู่ค้าการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมคนรักคู่ครองนะคะ ฝ่ายตรงข้ามแค่ตรงข้าม มีดาวจันทร์ อยู่ในเรือนปัตตนิหุ้นส่วน ดาวจันทร์นั้นก็คือการเงินรายได้ผลตอบแทน ดาวจันทร์ก็คือ การยินดีรับใช้บริการ เกี่ยวข้องกับสตรีความนิ่มนวลอ่อนโยนการดูแลเอาใจใส่นะคะการเงินรายได้ หุ้นส่วนก็ไปมีหุ้นส่วนร่วมก็ได้รับการเกื้อกูลดีมากพฤหัส คุณภาพเข้มแข็งมากพบกับดาวพุธ คู่มิตรสนับสนุนให้ตนเอง ได้พบความมั่นคงของการเงินรายได้ กับหุ้นส่วนคนรักคู่ค้าอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ อาชีพปัจจุบันกรรม งาน ตารางชีวิตค่ะ ดาวพุธพบกับดาวศุกร์มหาอุด ดาวศุกร์นี้มีกำลังมาตรฐานดีมาก ดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนวินาศทางไกลห่างไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล การจบสิ้นไป ออนไลน์การอยู่เบื้องหลังความหมายเยอะค่ะ มีดาวมฤตยูการปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงวันที่แปดมีนาคมยาวไปเจ็ดปีเต็มเลยนะคะ มาเกี่ยวข้องกับดาวศุกร์วินาศ และเป็นดาวศุกร์ปุตตะ เนี่ยตนเองก็ได้ พบกับการ ปรับเปลี่ยนตนเองใหม่นะคะเพื่อให้ได้มีโครงการไปสู่เป้าหมาย ที่มีแรงกระตุ้น ไปที่การหาลาภผลนะด้วยความกล้าขยันนะคะ การงานอาชีพ ทางไกลออนไลน์ต่างแดนต่างถิ่นเข้าไปเกี่ยวข้องกับการลงทุนโครงการนี้ มีแรงกระตุ้น ที่จะทำให้ ไปสู่เป้าหมาย ที่รุ่งเรืองก้าวหน้า ตนเอง ปัญหาเข้ามาเป็นยาชูกำลัง เพื่อหาลาภผล เปลี่ยนแปลงตนเองใหม่ อังคารทับลัคนานี้ก็ พบกับดาวเสาร์ นะ มาทดสอบ ว่าการงานการสังคมนะหน้าที่รับผิดชอบนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ ที่ปลายทางค่ะยังมีวันเวลา ได้เรียนรู้ มุ่งมั่น สู่ความมั่นคงค่ะ ลาภค่ะ ลาภที่ดีหรือไม่ดีก็คือลาภนะลาภจากราหูนะคะ จบสิ้นไปห่างไกล เรียนรู้ ไปข้างหน้านะคะ หาลาภผลทับลัคนาต้องขยันให้มากแก้ไข อุปสรรคปัญหาก็ด้วย ขยันให้เหงื่อออกกายอังคารสิบสองมีนาคมทับลัคนานะคะ มี ผู้ช่วยเหลือนะคะไม่ได้ทำอะไรตามลำพังค่ะ มิถุนค่ะฝันจะเป็นจริงไม่มโนนะคะไล่ล่าทำความฝันให้เป็นจริงก็ต้องลงมือทำนะคะ นะ อยู่กับปัจจุบันค่ะทำให้ดีที่สุดนะ มีแก้วแหวนเงินทองของมีค่าก็คือได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือ คิดมีไอเดียสร้างสรรค์ ความคิดก็ต้องเผยออกมานะคะ และขยันมุ่งไปนะ อย่าใจร้อนรีบร้อนนะคะ ความฝันไม่ห่างไกลค่ะ จะได้เข้าไปใกล้ แต่ที่แน่ๆก็คือไม่ต้องรีบร้อนนะ เอาดาวอังคารทับลัคนา อุปสรรคปัญหาเป็นยาชูกำลังไปสู่ความมั่นคง กับปัจจุบันการงานอาชีพ นะ อย่ามัวนิ่งนอนใจค่ะ พักฟื้นคืนชีพหายเจ็บป่วยไข้แล้ว ถึงเวลาแล้วที่จะลุกขึ้นมาไล่ล่าทำในสิ่งที่คิดฝันให้เป็นจริง อันนี้ มันคงเหนียวแน่นนิ่งมายาวนานแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วค่ะ นิ่งนานเกินไปไม่ดีนะคะ ก่อนเริ่มต้นกระฉับกระเฉงนะคะ เลือดลมดีค่ะ หายเจ็บป่วยไข้ค่ะ บิวตี้นะคะ เหมือนดอกบัวโผล่จากโคลนตมขึ้นสู่น้ำนะคะ กว่าจะเป็นดอกบัวมารับแสงตะวันที่สดใสนะคะ ความสำเร็จ ไปสู่เป้าหมาย การงานอาชีพค่ะ ก็ต้องตกเป็นเหยื่อ ของอารมณ์นะ อารมณ์ร้อนค่ะ ตกเป็นเหยื่อของอ่าดอกบัวก็มีสี่เหล่านะคะ เรากว่าจะพ้น จากโคลนตมขึ้นมาสู่เหนือน้ำรับแสงตะวันสดใสนะก็ ต้องมีสตินะคะนะ ผู้ใหญ่ฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้ามสนับสนุนกับไอเดียคิดสร้างสรรค์และลงมือทำความสำเร็จรออยู่ค่ะ อย่าลืม สวดมนต์ถือศีลภาวนาให้กำลังใจเริ่มที่ตัวเราค่ะ